สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องปอพารวยนะครับ ครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางแม่อ้วนนะครับ แม่อ้วนที่เฝ้าศาลนะครับ ผมถูกมาแล้ว 3 งวดนะครับ FC ครับทางช่องก็อดไม่ได้นะครับ ผมต้องขอแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเพื่อ 3 ตัวนะครับกับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของแม่อ้วนที่บอกว่าถูกมาแล้ว 3 งวดนี้เป็นแหล่งใหม่นะฮะ จะเป็นตัวไหนนะครับสำหรับงวดประจำวันที่ 1 นี้นะครับเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่อ้วนกันครับผม
มาจั่งซี้ล่ะแม่ก็มาบีบ อั่น แข้งบีบขาให้เพิ่นแม่ก็มากราบเพิ่นบัดนี้ เพิ่นมา อั่น เขียนไข่อยู่นี่
ค่ะ
บัดนี้เห็นว่ามันออกก็6611มันก็ออกเห็นว่ามันอยู่อยู่นี่เลยล่ะ มันมาเรียกบัดนี้แม่ก็ว่าโอ๊ยเขียนแม่ก็เขียนเอาเพราะว่าธูปไข่น่ะ
ค่ะ โอ้ ธูปไอ้ไข่จุดเอาอยู่นี่
งาน ธูปไอ้ไข่จุด อั่น เพิ่นมาเลี้ยงหอเพิ่นมาเลี้ยงปู่เลี้ยงหยังหั้นนะเพิ่นก็มาจุดไว้นี่บัดนี้มันก็ไหม้ลงไปมันก็บ่บ่ล้มบ่หยัง
บัด อืม
เห็นโตเป็นเลย
แม่ แม่ แม่ได้นำปู่จักงวดแล้วจ้ะ
ได้มานำปู่สามงวดแล้ว
บ่
อื
ได้สาม
ได้สามงวดแล้ว
ค่ะ
ม
แม่อีหยังก็นี่
เออแม่แฮ่งเอ้างวดอันที่นั่นบ่แต่ว่าแม่มาน่ะเพิ่นมาจั่งซี้ล่ะเพิ่นมาเลี้ยงปู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
โอ๊ยปู่ให้แล้วพะนะ
ค่ะ
59เห็นบ่นี่เขาเจ้าได้เป็นแสน
อา
บัดนี้เพิ่นก็ค่อยมาเลี้ยงอีกแหมแม่คันได้แล้วโอ๊ยว่าซั้นโอ้ได้อีหลีบัดนี้เพิ่นมาเลี้ยงปู่อีก <laughs> ซุมเขาเจ้าไปนอกไปนาเขาเจ้ามาเขาเจ้ามาเลี้ยงปู่
แม่แม่อยู่นี่ประจำเนาะจ้ะ
อยู่นี่ประจำ
เป็นผู้ดูแล
คุณแม่หยังจ้าเบิกทรัพย์นะ
แม่นั่นอ้วน
แม่อ้วน
อา
แม่อ้วน
แม่อ้วนเขาเอิ้นแต่อ้วนล่ะถ้าเอิ้นอีหลีเขาบ่รู้จักชื่อ
จ้า เป็นผู้ดูแลศาลอยู่นี่เนาะแม่อ้วน
เออ เพิ่นดูแลอยู่ศาลอยู่นี่ถ้ามันรกมันหยังแม่ก็มากวาดมาปัดมาถู
จ้ะ
อื
จ้า
อืม
มแต่ว่าเฮาก็มาทายได้เนาะแม่เนาะ
เขาก็มาแม่นได้มาได้ค่ะ
มาทายถ้ำได้เนาะ
ค่ะ
มาหาแม่อ้วนก็ได้คือเก่า
มามาเพราะว่านั่นยามอั่นเขาเจ้ามาจั่งซี้แม่ มันคือบ่มีอั่นไฟ แม่เอามาไว้แล้วมันก็ผู้นั้นเขามาอั่น อั่นสูบนั่นสูบยาเขามากินจั่งซี้แล้วเขาก็เอาไปนำแม่ว่าจั่งซี้ก็ไฟนี่แม่เอามาดู๋แม่เอามาไว้นี่ เพราะว่าถ้าที่มันสิจุดไว้นี่
บัดนี้คืองวดนี้เขาเจ้ามาขอได้ตัวใดคือแม่สิเอานำเจ้วอนี่บ่ค่ะ
บ่เอานี่ล่ะ
แม่มีโอ้เอานี่เลยแม่นบ่เอา579 นี่เลยบ่
เออ เออ 579นี่ล่ะเพราะว่ามันมาอยู่แล้ว ถ้าบ่นั่นอันนั้นนั่นก็กลับพร้อมเด้อบางคนคนซื้อแล้วบ่กลับอะ
เก้ากับหกเป็นตัวเดียวกันบ่แม่
เก้ากับหกมันตัวเดียวกัน
กลับ
เพราะว่ามันนั่นอั่นขันหัวขันท้าย
เออแม่นความเล่า
จ้ะ
แม่นความเล่าอีหลีตัวละเนาะเก้ากับ
อืม
เออ
หกเป็นตัวเดียวกันอาจ
แม่น
อืม
สิเป็น อาจสิเป็นนั่นห้าหกเก้าไปจังซี่บ่โอ้
อื
เจ็ดเก้าก็
ห้า
ม
เป็นเจ็ดหก
ห้าหกเจ็ดไปจังซี่บ่แม่
เจ็ดหกไปจั่ง
เจ็ด
นี่นี่
ซี้
หกเจ็ดหกเจ็ดหกหกเจ็ดเออเจ็ดนั่น
เจ็ดหกเจ็ดห้าหกห้าไปจังซี่บ่แม่
งวดนี้มันวันที่หนึ่งนั่น
แม่บ่ฝันเลยบ่
อืมติด ติดสี่อีกแล้ว
หือ
ติดสี่อีก
หือ
เออ ติดสี่อีกแล้ว
อืมมาค่ะ
เออ
แล้ว
ติดสี่อีกแล้ว
แม่บ่ฝันบ่จ้า
บ่แม่บ่ฝันถ้าฝันจั่งซี้มันสิต้องสิ อั่นเข้าหังเพิ่นจั่งซี้มาตัวหนึ่งเราก็เอาใส่กันกับหังเพิ่นเลย
เอาซี่ของแม่ใส่บ่
เอาใส่ตัวใด
เอาสี่หังแม่ใส่ใส่นั่นมันออกว่ามึงมันนั่นออกสี่หก
ค่ะ
จ้า
บัดนี้มันสิเป็นสี่เก้ารึสิเป็นสี่ล่ะ
สี่เก้า
อืม
ใกล้กันล่ะ
เจ็ด
ค่ะ
สิไปอยู่ไกลกัน
เออ เห็นบ่อั่นเออขึ้นแต้ม
แต้มลงแต้ม
เก้าสี่เจ็ด
เออ นั่นล่ะ
แม่มากตัวไหนจ้าตัว
เอาแม่ว่าแม่มักสี่เก้า
สี่เก้าได้โอ้
เออ
สาธุ
เออสี่เก้า
มีผู้ใจ
แม่มักเก้า
มีผู้จะขึ้นอยู่ทั้งนั้นแล้วมักคือกันเพิ่นให้แล้ว
เออปู่ให้อยู่แล้วล่ะ พากันเอาไฟผู้ล่ะ
ท่านได้เอาแล้วแม่เพิ่นก็พากันที่อยู่ค่ะ
มีบ่ เออ
คุณแม่คือครับคุณ
คุณแม่อ้วนคุณสมบัติ
เป็นดูแลอยู่นี่ครับ
เป็นผู้ดูแลอยู่นี่บางเทื่อก็คันมามาไปจั่งซี้เพิ่นสิให้ถ้ามาน่ะดูเพิ่นว่านี่กินแล้วเขาเฮ็ดรกเฮ็ดหยังถ้ามาดูเพิ่นสิให้ละ2,000มาทำความสะอาดอยู่นี่
แล้วคุณแม่ อันพ่อจำแม่จำนี่ย่ามเพิ่นมาบนมาหยังนี่แม่บ่เป็นผู้พาเพิ่น
หือ เพิ่น บ่เพิ่นสิมาเอง
โอ้มันมีจำอยู่
มันมีจ้ำอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีคนดูแลอยู่
จ้า
อืม
ผู้จัดการผู้นั้นเทศบาลนั่นล่ะเขามาเบิ่งอั่นไม้มาเบิ่งอั่นไม้เบิ่งหยังมันนั่นมันรกมันหยังเพิ่นจ้างคนมาตัดออก
พอก็ได้แม่นบ่แม่
อาได้
เพิ่นบ่ได้ห้ามแม่นบ่คุณแม่อยู่นี่ครับเปิดกว้างเนาะครับ
บ่บ่บ่ได้ห้ามอืมเปิดกว้างตลอดเลยล่ะบ่ได้ห้ามเราเลย แต่ว่ามันสิเป็นนำโชคไผโชคมันเด้อบัดสิว่ามันว่ากูคือบ่ถูกว่าติ
แต่ว่าแม่นี่มักสี่เก้า
เออ บ่มัก49
พ่อเน้นได้บ่แม่เป็นเป็นอันขังลุมหรือขังเทิงพ่อเน้นบ่หรือจั่งใด
มันติด 4อยู่แล้วฮะ บ่
บ่เน้นเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่เน้น มันมานำกันไปเลยแบบมันถ้านั้น ถ้าสิเอาอันนั้นก็เอานั่นบนล่างจั่งซี้นะ
โอ้ค่ะ
อือ เราซื้อมีแต่บนล่างทั้งนั้นล่ะเออมันเม็ดเดียว
เพราะว่ามันเม็ดเดียวหนึงเนาะแม่เนาะ
เออ อันที่เรา อั่น ซื้อ79นี่รึ75นี่ก็บนล่างคือกัน อย่าสิว่าเอาแต่บนเอาแต่ล่างบัดยามนั้น
จ้ะ
เอ้า ได้อยู่กูแฮ่งบ่ลงล่างนี่ล่ะบัดสิว่าอีกเดะ
เขียนเขียนใส่น้ำของเกว่าให้แน่อันพศ
เออ เออ
ตีแล้วเขียนตั้งหากติ
เดี๋ยวเขียนเออ เลาเขียนให้ดอก
เออเขียนตั้งหาก
เออ
บานี้สามโตเด้แม่
เขียนแน่ของข่อยอยู่ใส่
อืม
สามโตไหม
สามตัว
จ้าจ้า
อยู่นำเจ๊วอเด้อ
เอาแม่แม่เอาตัวใดเอา
แม่อ้วนผู้ดูแล
ตาม
เออ
ศาลเนาะครับ
เจตูขึ้นบ่เอา
เอา เอาเว้าพื้นสามตัวแม่ก็เอา อั่น สี่นั่นหลักนั่นแหล้ว
สี่สี่เก้า
อืม
เอ้าตัวเก่าตัว
พี่น้องอย่าลืมเด้อครับ
เออเอ้า
หันหัวขึ้น
เลขสี่
แม่อ้วนผู้ดูแล
ซื่อ
มันมาหันมันมานั่น
ศาลครับ
ๆฝัน
กันซื่อซื่อมันบ่หนี
ตรงตรงกับความฝันเลย
มันบ่หนี
ที่เก่าตัวเดียวแม่นบ่คุณแม่
สี่เก้าตัวเดีย่ว
สี เก้า
เม็ดเดียวเลย
ถ้าเป็นสามตัว
อืม
ถ้าเป็นสามตัว
ก็จะเป็นสี่สี่เก้า
สี่สี่เก้ารึเอาสามสี่เก้าก็ได้
สามสี่เก้า
สาม
เออ
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าแล้วก็สามสี่เก้า
อืม อืม
นั่นได้หมัดเด็ดแล้วเรา
โดดแน่บัดนี้
เออ เด้อ
เขียนให้หน่อยเด้อผู้ใดมือว่างอะ
เออนั่นล่ะเออ
ได้เปรียบเขาที่มองนี่แล้ว
ดีตัวมาเจอแม่อ้วน
อันนั้น 79 นี่
ก็พ่อประทงผู้เดียวเนาะ
ดีบ่ดีมันเป็นเลขกัน
ตุกกันเนาะแม่เจ็ดเก่า
ค่ะ เออ
สี่สี่เก้า
เพราะว่ามันมาจั่งซั้นแล้วเขาสิกันไว้เขาสิบ่ขายเห็นบ่งวดก่อนน่ะ
แล้วก็อันยังก็สามสี่เก้า
โอ้เจ็ดเก้าจะเป็นเลขเขาไม่ขายเลยใช่ไหมเป็นเลขบ่รับ
เออ เออ เขาบ่ขาย แบบว่าเขาขายอยู่
เป็นเลขไม่รับ
เขา เขา เขาแฮ่งบ่ขายเต็ม แบบว่าคันเรา อั่น เขาจ่ายครึ่งหนึ่งจั่งซี้นะ
สามสี่เก้ากับสี่สี่เก้า
349 กับ 449 หั้นล่ะ
จะวิ่งสี่บ่แม่
เออ วิ่ง 4 เลย
วิ่งสี่เลยสิ
เออวิ่ง 4
วิ่งเดียว
เออ
วิ่งสี่เม็ดเดียว
วิ่ง 4
เลขออกกำลังกายครับเลขออกกำลังกายสี่เม็ดเดียวครับ
ละ ออกกำลังกายเออ
วิ่งเอาหล่นแล้ว
อืมวิ่งเอาโลดแหล้วติ
ว่าแต่มาแท้เนาะ
เอ้ย คันผู้ใดมานั่นกับ
เนาะ
ปกติมามาสุงวดบ่คุณแม่ได้
ปู่นี่ มามา
มาทุกงวด
มาทุก
เอ้า ก็ 49
สี่เก้า
เออ ๆ เออ ๆ อันเลข 4 เลย เปิด 4 เลยบ่เอาเงินคือกันเล่นนำตัว
รูดไปเลย
เบิ่งดูจ้ะเป็นจั่งใด
ก็
แม่
อืม ๆ
หาน้องเพิ่น
เออ
ถูกต้องบ่คุณแม่
นำก็ได้แม่เด้อ
นี่
เพราะคุณแม่จับให้นะครับครับ
เออ
อืม
อืม เอาเบิ่งเอา
คุณแม่
ยกขึ้น
บัดนี้
อ้วน
อีกจ้าคนน่ะ
อืม
ผู้ดูแล
อืม
ค่ะแลสาร
ครับ
อืม
ปูหนอนเนาะค่ะ
สี่นะคะ
เออ วิ่ง 4 อืม
สามสี่เก้า
เอิ้นเฮ็ดหยัง เอิ้นเรื่อย ๆ ยายเอาเรียก
บ่หลาย
แม่ดู
หลายบ่หลาย
เออบ่หลายตัวดอก
ที่จริงได้ของคุณแม่มันมีสี่เก้าเม็ดเดียวนะครับ
เออ เม็ดเดียว
สี่เก้า
วิ่งสี่นะ
อืมวิ่ง 4
เดี๋ยววัน
อยู่ศาลปู่นี่ล่ะ
ทุกมือ
ให้มาทางนี้เด็กเนี่ย ก็ให้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของแม่อ้วนนะครับ แม่อ้วนหนองหานที่ศาลหนองหานนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ